ในการเฝ้าระวังอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ในวันที่ 3 ของการรณรงค์และการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น ภายใต้หัวข้อชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุแล้ว 652 ครั้ง ผู้เสียชีวิต 67 ราย และมีผู้บาดเจ็บ 642 คน รวมแล้ว 3 วัน 186 คนนะคะ ทั้งนี้ค่ะสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด หนีไม่พ้นค่ะ การดื่มแล้วขับร้อยละ 38 ขับรถเร็วร้อยละ 34 และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด ได้แก่รถจักรยานยนต์ และที่สำคัญค่ะ ถนนที่เป็นทางตรงก็ยังคงเกิดอุบัติเหตุสูงสุด และถนนสายรองอบต.หมู่บ้านก็มีสูงเช่นเดียวกันค่ะ จากการเฝ้าระวังติดตาม 3 วันที่ผ่านมานะคะ ก็พบว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทางตรง และจากการขับเร็วเป็นสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด และเสียชีวิตมากที่สุดค่ะ ที่สำคัญค่ะ บริเวณที่มีความเสี่ยงและต้องเพิ่มความระมัดระวัง และหาแนวทางป้องกันมากที่สุดก็คือบริเวณทางแยกทางร่วม จุดกลับรถ และที่สำคัญค่ะ ผู้ที่มีอายุน้อยขาดทักษะในการเลี้ยว นอกจากนี้นะคะ ผู้ขับขี่ค่ะยังมีการเลี้ยวโดยไม่ให้สัญญาณไฟ เลี้ยวตัดหน้ากระชั้นชิด หักหลบรถที่จอดใกล้ทางแยก จนทำให้เกิดการชนท้ายค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้มีการลงพื้นที่ดูการปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ตามจังหวัดต่างๆนะคะ ซึ่งก็พบว่าในจังหวัดพิษณุโลกเองที่อำเภอบางกระทุ่ม ซึ่งได้มีการตั้งจุดบริการประชาชนตามพื้นที่ต่างๆ กระจายออกไปเพื่อเฝ้าระวังป้องกันการขับขี่ในช่วงเทศกาล ทั้งนี้นะคะจากการรายงานหลายๆจุดค่ะยังไม่มีการเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตใหญ่แต่ว่ามีบาดเจ็บเล็กน้อย และในวันนี้ค่ะเราได้ลงพื้นที่ที่อบต.โคกสลุดอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกและนะคะที่ได้ลงไปก็มีความแตกต่างกัน ซึ่งการปฏิบัติงานมาตรการนโยบายของส่วนกลางที่ส่งลงไปยังพื้นที่จะได้รับการขานรับหรือว่าขับเคลื่อนอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
จ่าเอกเรศเนียมครับเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุดนะครับก็มาอยู่ด่านนะครับ7วันอันตรายนะครับ ระหว่างวันที่ 29 ถึง 4 มกราคมพุทธศักราช 2564 นะครับ ก็มาอยู่ ทุกวันนะครับตั้งแต่ 08:30 นะครับ 6:30 นะครับ ซึ่งจุดบริเวณดังกล่าวตรงนี้เป็นสามแยกก็เป็นจุดเสี่ยงนะครับของตำบลโคกสลุด นะครับ ที่ผ่านมาก็ยังไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ตำรวจก็จะมาตั้งด่านนะครับ เป็นประจำนะครับ สำหรับปีนี้ก็ยังไม่พบอุบัติเหตุนะครับ จาก รถยนต์นะครับแล้วรถจักรยานยนต์นะครับ ส่วนมากประชาชนก็ให้ความร่วมมือดีในการสวมหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ควบคู่ไปกับอาการป้องกันการแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 นะครับ เช่นนี้ก็จะมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นสามแยก ซึ่งจะเป็นจุดเสี่ยง อีกจุดหนึ่งของตำบลโคกสลุดนะครับ เพราะว่า รถจากต่างจังหวัดนะครับเขาจะไม่ค่อยรู้เส้นทางนะครับ ว่ามีเส้นทางนี้ไป ที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็อยากจะให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็สังเกตป้ายจราจรนะครับ ตามสามแยกให้ดีนะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
บางกระทุ่ม ก็ในช่วงเทศกาลนะครับในปีนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีซึ่งตามนโยบายนะครับของกรมปกครองก็คือให้ลด อุบัติเหตุนะครับใน หมู่บ้านในชุมชน ก็ในปีนี้ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะสังสรรค์กันอยู่ในครัวเรือนและส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ออกนอกพื้นที่เนื่องจากเป็นการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อไวรัสโควิดด้วยนะครับก็เป็นการสนองนโยบายของกรมปกครอง ก็ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยออกนอกพื้นที่กันนะครับและในส่วนเด็กแว้นหรือว่าการลดอุบัติเหตุในชุมชนนะครับในปีนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วประชาชนจะให้ความร่วมมือดีนะครับจะไม่ค่อยมีเมาแล้วออกนอกพื้นที่นะครับก็ในส่วนของหมู่บ้านจะมีทางจุดเสี่ยงอยู่จุดเดียวนะครับเป็นจุดที่ขึ้นถนนหลักใหญ่นะครับเป็นทางแยกที่จะขึ้นถนนใหญ่ในส่วนนั้นก็เราก็มีเตือนนะครับตั้งสัญญาณเตือนว่าการจะขึ้นถนนใหญ่นั้นให้ระมัดระวังอุบัติเหตุก็ผมก็ขอฝากนะครับเตือนสำหรับ พี่น้องประชาชนที่กลับมาจากต่างจังหวัดนะครับถ้ากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับพบปะสังสรรค์ก็พยายามถ้าเมารู้สึกเมาแล้วก็อย่าออกนอกพื้นที่นะครับก็แล้วการออกนอกพื้นที่ถ้าจะไปในที่ต่างๆก็ให้รักษากฎจราจรนะครับการจะใช้รถใช้ถนนต้อง คิดถึงส่วนรวมนะครับภาคประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ฝากความปลอดภัยในส่วนนี้ด้วยครับ
มากในเขตพื้นที่ส่วนมากจะนั่งดื่มที่บ้านครับดื่มที่บ้านแต่ของในการตั้งจุดตรวจเนี่ย จะตั้งที่ในตลาดสด เทศบาลบ้านใหม่ และมีการจับกลุ่มได้สักหนึ่งรายครับหนึ่งรายเมาแล้วขับหนึ่งรายครับ
ค่ะ
ส่วนมากจะขับเร็วครับประมาทกันนะครับขับประมาทกัน ก็คือพี่อยากครับไม่ ให้ดื่มครับดื่มแล้วขับมันอันตรายครับ เพราะว่า คนใจร้อนกันเยอะใจร้อนเยอะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยด้วยแบบนี้ครับ
ครับ จุดตรวจบริการประชาชนนี่2 วันที่ผ่านมาเหตุการณ์ส่วนมากปกติ อุบัติเหตุ ไม่ค่อยมีมีก็มีน้อย น้อยกว่าทุกปีเพราะปีนี้มันเป็นโควิดด้วยเนาะ ประชาชน จากต่างจังหวัดไม่ค่อยมีมา โดยรวมแล้ว ปกติดีครับแต่ส่วนมากก็จะ ฉลองกันตามบ้านไม่ได้ออกนอกบ้านไม่ได้ออกนอกพื้นที่ถ้า เป็นไม่ได้ก็ไม่อยากให้มา ขี่รถขี่ไปขี่มาอะไรเงี้ยครับอยากให้แบบอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัว ผมที่